สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับทีมงานดื่มเหล้าหมักเบียร์นะครับ จะเป็น คอร์สเกี่ยวกับความรู้เรื่องเบียร์ในชั้นมัธยมนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็เลยเคยพูดถึงกันไปแล้วเรื่องความรู้เบื้องต้นเบียร์คืออะไร เบียร์มีกี่ประเภท ตอนนี้เราก็จะมาคุยกันลึกลงไปอีกนะครับ ในชั้นนี้เราก็ จะ เหมือนกับ tackle หรือ solve ปัญหาบางอย่างนะครับ ที่คนที่เริ่มกินเบียร์เนี่ยจะเป็นคือต่อให้สั่งเป็นรู้ว่าชนิดนู้นเป็นยังไง มันก็ยังมีปัญหาอยู่ดีปัญหาก็คือ บางคนกินไปเนี่ยรู้รสแต่ว่าไม่รู้ว่าจะอธิบายว่ายังไงนะครับ คือเป็นรสแบบไหนก็ได้แต่อธิบายว่าขมได้แต่อธิบายว่าหวาน ก็ไม่มีคำอธิบายมากกว่าไปกว่านั้นนะครับ บางคนอธิบายพอได้ แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันมายังไงนะครับ ความเข้าใจหรือว่าลิงก์ที่จะปะติดปะต่อ ออกมาเป็นความรู้สึกหรือความคิดว่าเบียร์เนี่ยมันดีมันไม่ดี หรือมันโอเคอะไรยังไงมันก็เลยไม่มี นะครับ ก็ในระดับนี้ก็คือเราก็จะมีความรู้มากขึ้นนะครับ ก็ อาจจะฟังดูเนิร์ดหน่อยนะครับ ก็ต้องไปคุยกันเรื่องว่าการแยกแยะรูปรสกลิ่นของเบียร์มันเป็นยังไง แล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดรูปรสกลิ่นอย่างนั้นนะครับ คือพอเราเรียนรู้แล้วลิงก์มันก็จะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ คือรู้รสว่ามันมีอะไรบ้าง อธิบายได้เป็นคำพูดที่เป็นภาษามนุษย์นะครับ แล้วก็ รู้ว่าที่มาคือมันมาอย่างไง นะครับ ก็ไอ้ character ที่ผมบอกไปว่ามีรูปกลิ่นรสจริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ mouth feel หรือรสสัมผัสนะครับ ซึ่งก็แทบจะครบประสาทสัมผัสทั้งห้าแล้วขาดไปคือเสียงมันไม่มีเสียงนะครับ ก็สองไอ้สี่อย่างนี้มันก็ถูกกำหนดโดยสองอย่างหลักๆนะครับ ก็คือส่วนผสมของเบียร์แล้วก็กรรมวิธีที่เขาใช้ทำ นะครับ ซึ่ง ในนี้ผมก็จะยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับ เพื่อให้รู้อย่างเช่นว่าบางคน ไม่เข้าใจ mouth feel body หนักกับ body เบา มันคืออะไร ก็ผมก็จะยกตัวอย่างเปรียบเทียบ เบียร์ที่มี body หนักกับ body เบา แล้วก็ลองไปลองกินดูนะครับ ก็จะรู้ว่า body หรือว่า น้ำหนักเนี่ยมันคืออะไร นะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ก็จะบอกเลยว่าเราจะเรียนอะไรกันมัธยมนะครับ ก็ส่วนหนึ่งผมเรียกว่ามต้นละกัน ก็จะเรียนเรื่องส่วนผสม ส่วนมปลายก็เรียนเรื่องกรรมวิธี หลังจากนั้นก็ผมก็จะเอ่อเรียกง่ายๆมันคล้ายสอบ entrance แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่นะ ก็คือเอารวมทุกอย่างมารวมกันแล้วก็ อธิบายโดยรวมๆอีกทีนะครับ เป็นการสรุปชั้นมัธยม นะครับ ก็ Character สี่อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็ต้องมารู้ก่อนว่า character พวกนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือ รูปลักษณ์ รูปลักษณ์คืออะไรครับ รูปลักษณ์ก็ถูกกำหนดโดย สาม อย่างหลักๆนะครับ ก็คือสี ฟอง แล้วก็ความใส นะครับ สีเนี่ยก็เขาก็มีตัวเลขที่กำหนดเรียกว่า Lovibond Scale นะครับ ตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงจนถึงจริงๆมีมากกว่า สามสิบอีกนะครับ คือขึ้นไปมากกว่านี้ก็มี ก็คือเบอร์หนึ่งก็คือสีอ่อน เบอร์สักประมาณ สามสิบเนี่ยคือสีเกือบดำแหละ นะครับ ก็คืออ่าสเกลนี้เราก็จะรู้ว่า เบียร์แต่ละอย่างเนี่ยมันจริงๆมันอยู่ประมาณไหน นะครับ ก็อยู่ประมาณ Pilsner ก็อยู่ประมาณเป็นสีอ่อนนะครับ Amber ก็เป็นสีประมาณแดงๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เราก็ต้องพอสั่งเบียร์มาบอกว่าเป็น Pilsner เราเทออกมาเราก็อ๋อโอเคสีมันเราก็ expect ว่าจะเป็นประมาณนี้ นะครับ อย่างที่สองก็คือฟอง นะครับ ลักษณะของฟองเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ฟองมากไปจนถึงฟองน้อย ส่วนการคงตัวของฟองมันก็มีตั้งแต่คงตัวได้นาน กับแบบที่แป๊บเดียวมีฟองเยอะแต่ว่าหายไปเร็วมันก็มีนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เกี่ยวกับกรรมวิธีแล้วก็วัตถุดิบที่เขาใช้ นะครับ ความใสก็เป็นอีกอย่าง เบียร์บางอย่างเนี่ยสีอ่อนเหมือนกัน อย่างเช่น Pilsner กับ wheat beer ของเบลเยียนสีอ่อนเหมือนกัน แต่ว่า Pilsner จะใสมาก ในขณะที่ wheat beer อย่าง Hoegaarden ก็จะขุ่นมากเช่นกันนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นรูปลักษณ์ ที่เราก็ พิจารณาดูเวลากินเบียร์นะครับ อย่างที่สองผมไปที่ mouthfeel ก่อนแล้วกัน เพราะว่าค่อนข้างง่ายนะครับ mouthfeel ก็ เราก็ดูหลายอย่างเหมือนกันครับ mouthfeel ก็คือความรู้สึกภายในปากแปลตรงๆเลย นะครับ ซึ่ง อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกได้แน่ๆก็คือ body body ก็คือรู้สึก ความหนักของมันนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบง่ายๆว่า body ความหนักของมันก็คือเหมือนกับ ถ้าบางคนลองดื่ม เหล้าเพียวๆ body จะหนักมาก เหล้าในที่นี้ผมหมายถึงเหล้าอย่างเช่นบรันดีหรือวิสกี้หรืออะไรก็ได้นะครับ ก็คือ body นั่นคือ body หนักมาก หรือเทียบกับการลองดื่มน้ำเปล่านะครับ ความรู้สึกเต็มปากเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนึงเนี่ยรู้สึกว่ามันหนัก คือมันมีน้ำหนักในตัวเอง อันนึงรู้สึกว่าเบา นะครับ นั่นก็คือ body อย่างที่สองคือแอลกอฮอล์ นะครับ เราก็จะมีความรู้สึกแอลกอฮอล์เหมือนกัน อย่างอย่างที่บอกไปว่าแอลกอฮอล์มันก็ ลิงก์ลิงก์กันกับ body นะครับ แอลกอฮอล์มากก็จะเป็นความรู้สึกหนึ่งนะครับ น้ำเปล่าที่ไม่มีแอลกอฮอล์เลยก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่ง นะครับ ความนุ่มของเบียร์หรือ creaminess นะครับ ก็เป็น บางเบียร์บางตัวก็มีค่อนข้าง creamy ก็คือค่อนข้างนุ่มมาก กินแล้วรู้สึกว่ามันแบบไม่บาดคอไม่กัดคอ นะครับ บางอย่างเนี่ยก็จะเป็นเบียร์ที่ค่อนข้างผมเรียกว่าคม ก็คือรสชาติเนี่ย crisp คม ไม่ค่อยมีความนุ่มเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะให้ความสดชื่นมากกว่านะครับ กับปากนะครับมากกว่านะครับ mouthfeel บางอย่างก็จะมีบางอย่างที่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วกัน คือมันจริงๆมันคือ astringency ไม่ใช่ความขมซะทีเดียวนะครับ แต่ความเป็นความรู้สึกว่ามันกัดลิ้นหน่อยๆ อันนี้ให้นึกถึงโซดานะครับ คือโซดาก็จะมี astringency astringency ที่สูงนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือ carbonation นะครับ ก็คืออความซ่าของมันนะครับ ซึ่งอันนี้ซ่ามากไม่จำเป็นต้องกัดลิ้นเสมอไปนะครับ บางอันซ่าแล้วก็เป็นฟองเล็กๆ ละเอียดละเอียด อันนี้ก็เป็น carbonation ที่มาก แต่มันก็ไม่ได้ astringent หรือมันก็ไม่ได้กัดลิ้นนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็ผมก็ทำชาร์ตไว้ให้ดูว่าความแตกต่างมันคืออะไรนะครับ ก็ Pilsner เเบาครับ แอลกอฮอล์น้อย ความรู้สึกของแอลกอฮอล์น้อย creaminess ก็ไม่ค่อย creamy เท่าไหร่ กินเข้าไปเหมือนกินอย่างเช่น Heineken หรือ light lager ก็ได้นะครับ คือมันจะค่อนข้างคม แล้วก็ carbonation มากนะครับ Triple คล้ายๆกันครับ แต่ว่ามีแอลกอฮอล์ content ที่สูงกว่า แล้วก็มี body ที่หนักขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครเคยลอง Stout ก็จะเป็นเทียบ Stout กับ Pilsner นี่เป็นอะไรที่เห็นได้ชัดมาก Stout แทบแทบจะเรียกว่าต่างกันทุกอย่างเลย Stout เนี่ย body หนัก คือเต็มปากกินแล้วรู้สึกเต็มปาก มีความหนืดมากนะครับ แอลกอฮอล์อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ creamy มากๆเหมือนกัน ก็คือค่อนข้างนุ่มนะครับ แล้วก็ carbonation เนี่ยน้อย คือความซ่าค่อนข้างน้อยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความเปรียบเปรียบเทียบ mouthfeel นะครับ ไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีกว่าอย่างไหน แต่ว่ามันเป็นแค่ความแตกต่างเฉยๆนะครับ ถ้าเราอยากได้ mouthfeel แบบไหน เราก็จงไปเลือกเบียร์แบบนั้นมารับประทานครับอย่างต่อมาคือ aroma หรือ flavor นะครับ คือจริงๆก็คือกลิ่นเนี่ยมันทำให้เราเกิดการรับรู้ถึงรสชาติบางอย่างที่มันมากไปกว่าเปรี้ยวหวานขมด้วยนะครับ ก็เลยเขาก็เลยเรียกว่า aroma แล้วก็ flavor นะครับ ก็ปัญหาของพวกนี้ก็คือมันเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากมาก แล้วมันมีสารพัดสารเพใครดมแล้วก็บอกว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็แทบจะเรียกว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็นี้ก็เป็นตัวอย่างอโรมาที่ผมยกขึ้นมาหลักๆที่เบียร์มีอยู่ในเบียร์นะครับ ก็มีตั้งแต่ดูตั้งแต่ grainy malty นะครับ ก็คือรสมอลต์รสธัญพืชนะครับรสหอมหวานอย่างคาราเมลนะครับ ก็มี รสคั่วที่ออกกลิ่นคล้ายๆกาแฟหน่อยๆหรือกลิ่นเกาลัดคั่วอย่างเงี้ยนะครับก็มี กลิ่นเครื่องเทศกลิ่นผลไม้กลิ่นดอกไม้แล้วก็กลิ่นหญ้า นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะลงลึกไปตอนที่พูดถึงวัตถุดิบนะครับเพราะว่าวัตถุดิบจะมีผลกับอันนี้ค่อนข้างมาก นะครับ เพราะว่าเนี่ยแหละครับมันมาจากมอลต์มาจากฮอปมาจากยีสต์มาจากกระบวนการรวมไปถึงการเก็บรักษาแล้วก็การเสิร์ฟเบียร์ด้วย นะครับ รสชาติ รสชาติก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เราจับต้องได้ค่อนข้างง่ายนะครับไม่เหมือนกับอโรมานะครับก็คือบรรยายออกมาได้ค่อนข้างง่ายมันก็มีของมันอยู่ก็คือรสหวานรสขมรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวก็มีสองแบบนะครับเปรี้ยวแบบ เปรี้ยว ไม่รู้จะพูดไงเหมือนกันกับอีกเปรี้ยวอีกแบบนึงจะให้รู้สึกความรู้สึก อืมคล้ายๆกับน้ำส้มสายชูซึ่งมันก็จะเป็นความเปรี้ยวอีกแบบหนึ่งนะครับคือมันจะแหลมๆกว่า นะครับ แล้วก็สุดท้ายรสเค็มอันนี้มันอาจจะไม่ มันอาจจะไม่ได้มีนัยยะมากกับเบียร์เท่ากับอย่างอื่นนะครับ ครับรสชาติก็อาจจะมาจากคนละเวลากันนะครับคือมันก็มีตั้งแต่ตอน taste ของตอนต้น นะครับแล้วก็ตอนกลางตอนท้ายจนไปถึงเมื่อเรากลืนลงไปแล้วมันก็มี after taste ติดมามันก็ต่างกันได้ นะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องดู อย่างละเอียดนะครับเวลาเราทานเบียร์ อ่าทบทวนความรู้เก่าจากชั้นประถมนะครับก็เราก็รู้แล้วว่าเบียร์นี่มี ale กับลาเกอร์ความแตกต่างของมันก็คือ ale นี่ค่อนข้างจะไปมีรสชาติหลากหลายเพราะใช้ยีสต์ลอยอุณหภูมิสูง นะครับก็ อย่างเช่น Belgian Blonde Stout Weizen นะครับก็อังกฤษเบลเยียมไอร์แลนด์ประเทศพวกนี้ก็จะมักจะทำ ale นะครับส่วนลาเกอร์ก็จะเป็นอะไรที่ต่างออกไปเป็นรสชาติสะอาด ใช้ยีสต์จมก็เป็นยีสต์อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวอย่างก็เช่น Pilsner Dunkel Schwarzbier แล้วก็มาจากเยอรมันกับเช็ก นะครับก็ อันนี้ก็เป็นความรู้ง่ายๆแต่ว่าพอเราเรียนลึกลงไปเราก็รู้ว่าจะรู้ว่า ale จริงๆแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันลาเกอร์แต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกัน นะครับ ส่วนผสม ก็ต้องมาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับก็ ถ้า ไม่รู้ส่วนผสมก็ไปถึงกระบวนการก็จะยังไม่เข้าใจ นะครับก็ส่วนผสมของการทำเบียร์อันนี้ก็มาจากกฎของเยอรมันนะครับว่าส่วนผสมหลักๆของการทำเบียร์ที่ กฎการทำเบียร์เยอรมัน กำหนดไว้ว่าให้ใช้เพียงเท่านี้อย่าห้ามใส่อย่างอื่นลงไปนะครับก็มีมอลต์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อไปนะครับว่าทำไมมันต้องเป็นมอลต์ทำไมมันเป็นข้าวเฉยๆไม่ได้ นะครับแล้วก็ hops ซึ่งเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งใช้ปรุงรส ปรุงกลิ่นนะครับแล้วก็น้ำขาดไม่ได้นะครับไม่งั้นมันก็ไม่รู้จะเป็นเบียร์ได้ยังไงแล้วก็ยีสต์นะครับซึ่งแต่ก่อนตอนที่เขาระบุกฎเนี่ยเขาไม่รู้ว่ายีสต์มันมาจากไหนคิดว่าเป็น เหมือน magic หรือเวทมนต์อะไรสักอย่างนะครับที่ทำให้เกิดเบียร์ขึ้นมาแต่จริงๆคือเขาก็เพิ่งมาค้นพบทีหลังนะครับว่ามันจริงๆมันมีสิ่งที่เรียกว่ายีสต์อยู่ นะครับ แล้วก็อันนี้ผมใส่ไว้เล่นๆนะครับพอดีไปอ่านเจอมา ก็มี คนบางคนหลายคนเลยแหละครับก็คืออย่างเช่นคุณทอมมี่อาร์เธอร์สนะครับก็เป็น เจ้าของ brewery หรือบริษัททำเบียร์อันหนึ่งนะครับเขาก็พูดถึงเรื่อง ส่วนผสมการทำเบียร์ว่าคนเยอรมันเนี่ยมันมัน ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับก็คือ ที่ไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าให้ใช้ได้แต่แค่สี่อย่างนี้นะครับเพราะมันจำกัดความคิดของของการทำเบียร์นะครับจริงๆเบียร์มีได้มากกว่านั้นตั้งเยอะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วนอกจากนี้มันมีอะไรอีกนะครับ ก็ไปดูกันจริงๆมันก็ใส่ พวก grain อื่นๆลงไปได้อย่างเช่นโอ๊ต ไรข้าวเจ้าที่เราใช้กันหรือข้าวโพดมันก็ถือว่าใส่ลงไปได้ นะครับผลไม้ก็ใส่ลงไปได้น้ำตาลก็ใส่ลงไปได้เครื่องเทศ แล้วก็ หนักไปกว่านั้นใส่แบคทีเรียลงไปซึ่งก็เดี๋ยวเราก็จะมานั่งคุยกันทีละอย่างนะครับในตอนต่อๆไปว่าอะไรมันทำให้เกิดอะไร นะครับ หน้านี้ก็มันก็ตามมาจากหน้าเรื่องกฎการกฎของวัตถุดิบนะครับคือปรัชญาการทำเบียร์ของแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกัน การใช้วัตถุดิบของแต่ละที่แล้วก็กรรมวิธีมันก็จะไม่เหมือนกันไปด้วยคนเยอรมันทำเบียร์เมื่อพูดถึงเบียร์คิดถึงอะไรมอลต์ต้องหอมฮอปต้องอ่อนๆ ไม่ขมรสชาติสะอาดดื่มได้ง่าย นะครับคนอังกฤษไปถามว่าเบียร์คืออะไร คนอังกฤษก็จะบอกว่ามอลต์ก็ต้องมีฮอปก็ต้องยิ่งมี รสชาติต้องหลากหลาย แต่ต้องไม่มีความซ่ามากนัก นะครับ ไปถามคนเบลเยียม ทำเบียร์คืออะไรเบียร์นั่นคืออะไร มอลต์กับฮอปเนี่ย มีแต่ก็อยู่เฉยๆอย่าเด่นมาก ยีสต์ต้องเด่น ปรุงรสจัดจ้านความซ่ามากฟองก็มาก นะครับคือแต่ละประเทศก็จะคิดถึงเบียร์นี่ไม่เหมือนกันซึ่งมันก็จะออกมาเป็นเบียร์ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ไปจำกัด เกณฑ์อะไรว่าเบียร์แบบไหนคือดีเบียร์แบบไหนคือไม่ดีมันอยู่ที่คนชอบนะครับมันมีแค่สิ่งที่มันเป็นมันไม่ได้แบบไปถึงขั้นไปตัดสินอะไรกัน นะครับ คราวนี้ พูดถึงวัตถุดิบไปแล้วอันนี้ก็คือกรรมวิธีนะครับกรรมวิธีมัน มันเป็นยังไงนะครับจริงกรรมวิธีการทำเบียร์แบบเบื้องต้นง่ายๆมันไม่ได้มีอะไรยากซับซ้อนอะไรเลย คือมันก็แค่มีสารตั้งต้นเรียกว่าสารตั้งต้นก็ได้ฟังดูเคมีไปหน่อย ก็คือ มี grain หรือธัญพืชนะครับซึ่งในนั้นมีแป้งอยู่ มีคาร์โบไฮเดรตอยู่เยอะเลยแล้วก็เปลี่ยนไอ้แป้งพวกนั้นเป็นน้ำตาลด้วยเอนไซม์บางอย่าง พอมีน้ำตาลแล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปครับมันก็จะเปลี่ยนน้ำตาลเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ แถมเป็นของแถมมาด้วย คาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งก็ทำให้เกิดเป็นเบียร์ในท้ายที่สุดนะครับคือจริงๆมันก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ เขาก็เลยเรียกขั้นตอนการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเนี่ยตอนแรกเนี่ยว่า mashing นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อมาที่เปลี่ยนน้ำตาลเป็นแอลกอฮอล์เรียกว่า fermenting นะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย ที่พอสร้าง ซี โอ ทู หรือคาร์บอนไดออกไซด์แล้วให้มันเกิดฟองแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีการเก็บรักษาไว้ซึ่งอันนี้เขาก็เรียกว่า lagering นะครับซึ่งก็เป็นชื่อของ lager เบียร์เหมือนกัน นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปครับ ตอนต่อต่อไปนะครับว่าจะจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างก็ก็ตามนี้เลยครับคุยเรื่องวัตถุดิบ แล้วก็คุยเรื่องกรรมวิธี อ่าก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันครับก็เป็นเป็น Introduction คร่าวๆเกี่ยวกับ เรื่องของความรู้เกี่ยวกับเบียร์ในชั้นมัธยมมันก็อาจจะฟังดูซีเรียสไปบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่รู้เลยเนี่ยมันก็ จะลำบากในตอนต่อๆไปในการที่เวลาเราไปชิมแล้วเราจะอธิบายรสชาติครับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับก็มีความรู้หาอ่านเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ตามเว็บไซต์พวกนี้เลยครับ